นะอันนี้ก็ เพิ่งรู้ว่า วันอาทิตย์ช่วงเช้า ก็เลยรีบให้นายอำเภอเขาลงมาดู ท้ายละที่จะเกิดปัญหานี้ อย่างนี้ไปเนี่ยนะ ผมจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์อีกต่อไปดีไหม
ดีครับ
ดีไหม
ดีครับ
ดีแล้วเย่เลยเย่เลย มาดูว่าพาไปตรวจร่างกาย
นี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชยันสิริมาศนะคะได้นำคณะนะคะประกอบด้วยดิฉันนางพรเพชรเขื่อนวิรัตน์นะคะผู้รับผิดชอบงานด้านศูนย์ดำรงธรรมนะคะท่านปลัดจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านพวจนครสวรรค์ท่านประชาสัมพันธ์นครสวรรค์นะคะแล้วก็มีท่านผอ.ศูนย์ดำรงธรรมนะคะและหลายๆท่านภาคส่วนนะคะผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะก็ได้มาร่วมกันนะคะดูมาเยี่ยมเยียนบ้านท่านคุณอำนาจนะคะ มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อวานท่านนายอำเภอเมืองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งการให้ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอเมืองมาดูแล้วครั้งหนึ่งนะคะมาดูข้อเท็จจริงนะคะวันนี้ก็ได้นำ เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะมามอบเป็นกำลังใจนะคะให้กับบ้านคุณอำนาจด้วยนะคะบ้านคุณอำนาจก็น่าอยู่นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็สั่งการให้นายอำเภอเมืองเดินทางไปที่จังหวัดนนทบุรีใช่ไหมคะเพื่อไปดูข้อเท็จจริงแล้วก็ช่วยเหลือภายในสัปดาห์นี้นะคะหาก สัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดจะให้ท่านปลัดจังหวัดช่วยนำเรียนนะคะ หากดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยทางท่านพมจ.ของเรานะคะนครสวรรค์ก็จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ